ในปีที่เณรคำเจริญวัยอายุได้18ปี จาริกธุดงค์ไปเจริญสมณธรรมอยู่ที่ภูแผงม้าเขตจังหวัดมุกดาหาร เครื่องอัฐบริขารและจีวรเก่าขาดชำรุดไปตามกาลเวลาแต่ท่านถือว่าสิ่งนอกกายไม่สลักสำคัญการปฏิบัติธรรมสำคัญกว่า มันเข้าฌานออกฌานจนคล่องแคล่วช่ำชองเป็นวสี วันหนึ่งได้เหยียบย่างขึ้นไปนั่งเข้าฌานถึงริมผา ทอดสายตามองลงไปจะเห็นป่าเขาบนพื้นราบเบื้องล่างเล็กจิ๋วเหมือนของเด็กเล่น เกิดพึงใจจะอาศัยหน้าผานั้นเป็นสถานที่ฝึกฤทธิ์อภิญญา ในหมวดที่ว่าการเหาะเหินเดินอากาศ พระโยคาวจรเจ้าผู้ต้องการกระทำให้เกิดฤทธิ์คือเหาะ ให้เข้าถึงฌานสมาบัติ8เสียก่อนคือเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ครั้นจิตสั่งสมพลังอำนาจบริบูรณ์ดีแล้วให้ถอยจิตลงมา